วันนี้นะคะก็มาลองชุด After Party ค่ะ ตั้งใจว่าอยากจะให้เพื่อนอะใส่เป็น hoodie กับ กับรองเท้าผ้าใบ มิวก็เลยคิดว่ามิวก็อยากจะใส่ชุดที่แบบเต็มแต่ใส่กับผ้าใบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันดูแบบ relax ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีโชว์ด้วย มีโชว์เต้นด้วย มันก็แบบเออมิวขอเป็นแบบอยากได้แบบเป็นชุดที่มันแบบฟูๆ น่ารักน่ารักใส่กับผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากได้สีชมพูด้วย ก็เลยได้มาเป็นแบบสีชมพู แล้วก็เป็นแบบให้มันแบบมีซ้อนหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟูๆ แล้วก็ คิดไปคิดมาก็อยากได้ลุคที่แบบ เป็นลุคเต็มด้วย อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นชุดที่แบบสามารถใส่ได้สองแบบ ก็คือเป็นชุดสั้นสำหรับตอนโชว์เต้นค่ะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นกระโปรงมาเสริมให้มันเป็นแบบลุคยาวใส่กับส้นสูงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนได้มาเป็นสองลุค
ลายปักตามตัวที่เราทำมาเป็นพิเศษด้วยก็จะเป็นอะไรที่เป็นดิษยากับมิว-นิษฐานะคะ ที่เพื่อนๆกับมิวจะมีเหมือนกัน ก็คืออันนี้นะคะ
Love always wins นี่ เราก็จะมีอยู่บนตัวนี้เหมือนกันค่ะ
ก็จะอยู่ตามตัวแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะใส่ฮูดดี้
ใช่ ซึ่งของเพื่อนก็จะมี ปักชื่อแต่ละคนฝั่งนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นชุดที่เหมือนแบบมิวกับเพื่อนแบบใส่ โชว์เต้นเซอร์ไพรส์แขกในงาน เพื่อนก็ใส่เป็น hoodie แล้วเราใส่ชุดนี้ค่ะ